มื้อนี้ก็เฮาสิมาเบิ่ง อย่ามาเอิ้นว่าเป็นฟาร์มหอยเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เบิ่งบ่าวนิวมาหลาย EP แล้ว ก็เลยมาลองลงมือเฮ็ด ก็ได้ผลพอสมควร ได้ผล ได้ลูกหอย บ่แม่นได้ผลว่ามันใหญ่ อันนี้เพิ่งเริ่ม ตัวนี้ไข่มันเก็บมาจากธรรมชาติ ให้มันวางไข่เอง มันก็เหี่ยลงไปแบบนี้ ก็เยอะอยู่ พอได้อยู่ แต่ตัวนี้เพิ่งได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เป็นหล่นลงไปจากนี้ แต่ตรงนี้น่าจะประมาณ 1 เดือนแล้ว 1 เดือน หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันใหญ่